โดยปกติแล้วว่านพญาจงอางเนี่ยมันจะมีอยู่2เพศด้วยกันนะครับ ก็คือ เพศผู้กับเพศเมียนะครับ ซึ่ง สำหรับต้นที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นเพศเมียนะฮะ ลักษณะของเพศเมียนะครับ จะเป็น ด้านบนของใบเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ในส่วนข้างล่างของใบนะครับ ก็จะเป็น สีเขียวเช่นกันนะครับ สำหรับต้นที่เป็นเพศผู้นะครับ ด้านบนของใบจะเป็น สีเขียว นะครับ แล้วก็ ด้านล่างของใบนะครับ ก็จะเป็น สีม่วงนะครับ แต่ว่าสำหรับต้นนี้เนี่ยจะเป็นสีม่วง เรื่อๆนะครับ ยังไม่แก่ นะครับ ซึ่ง ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปนะครับ ของแต่ละต้นนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยจุดโฟกัสของผมที่จะนำเสนอนะครับ ก็คือ ต้นว่านพญาจงอาง อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมีลักษณะนี้นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วน่ะด้านบนจะเป็นสีเขียวนะครับ แต่ว่าสำหรับต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่เพิ่งออก ยอดอ่อนเนี่ยเพิ่งออกมาใหม่นะครับ ลักษณะของใบด้านบนก็จะเป็นสีม่วงนะครับ โดยปกตินะครับ ด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นสีม่วงนะครับ เป็นสีม่วงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับต้นนี้เนี่ยสีม่วงเนี่ยมันทะลุมาถึงด้านบนของใบเลยนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับที่ผมได้มาจากธรรมชาติเนี่ยมันจะเป็น ลักษณะนี้เลยนะครับ มันจะเป็น สีขาวๆประมาณนี้นะฮะ เนี่ยสีขาวๆ อันนี้เป็นสีที่ เป็นสีที่อยู่ในธรรมชาตินะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ พอใบใหม่ออกมานะครับ มันก็เป็นลักษณะนี้ นะครับ ก็ถือว่าแปลกตาอีก อีก รูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับที่ผมเคยได้ทำคลิปก็คือต้นที่ผมได้ไปถ่าย ที่บ้านเพื่อนสมาชิก ใน หมู่บ้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็นึกไม่ถึงเลยนะครับว่าต้นของผมก็จะเป็นแบบนี้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนที่ได้มาใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ครับผมก็เป็นการนำเสนอให้ท่านผู้ชม ได้ชมกันสั้นๆนะครับ ซึ่งข้อมูล ซึ่งผมเองก็ไม่มีข้อมูลอะไรมากนะครับ ก็นำเสนอในสิ่งที่ผมเห็น แล้วก็อยากจะให้ท่านผู้ชมก็ได้เห็นในสิ่งที่ผมกำลังเห็นเป็นการ แบ่งปันความรู้กันนะครับ ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ